วิด ก็ฟังไปเรื่อยๆครับ นี่ครับยกแรกครับอาจารย์สำราญ โสธรพิทักษ์สกุลครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ ด้านล่างมีอาจารย์ชัยนรงค์ใจตรงครับ ทีมงาน อาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณอาจารย์ชัยวิวัฒน์ หน่อยวาลินพัฒน์ครับ ไม่ทราบว่าหมอสนามนี่เดินทางมาถึงยังครับหมอสนามเดินทางมาถึงหรือยังครับ พี่หมอต๋องพี่หมอต๋องครับ ถ้าเดินทางมาก็เชิญด้านบนเลยนะครับพี่หมอต๋องครับ ดูครับ
สามยกนะคะนี่คือคู่แรกคู่เปิดหัวกับเป็นแฟนหมัดมวยค่ะแดงนี่ก็ เบียร์สดวันดีกันเกษตรนะคะน้ำเงินนี่ไมเคิล ช่างนินการช่าง สามยกก็รู้ผล ต้อนรับท่านผู้เกียรติเป็นแฟนหมัดมวยแล้วก็ MC แฟนคลับเวทีคอนเสิร์ต ของเราด้วยวันนี้ค่าดูค่าชม100 บาทนะคะ
ครับมานี่ครับ ทีมงานใหญ่จากคณะภาพองค์กฐินครับเจ้าภาพเราเริ่มทยอยมาแล้วต้อนรับท่านนายกสมนึกสังขาวครับนี่นายกเทศมนตรีเทศบาลจานแสนชัยครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้ท่านก็อนุเคราะห์ คู่มวยชิงแชมป์เวทีมวยเทศบาลจานแสนชัย1รุ่นนะครับ นี่ยกแรกครับมวย3ยกครับ แต่ดีซ้อมอยู่กับค่ายมวยวันดีเกษตรครับ อยู่กับอาจารย์สมควรวิเชียรครับ ทีมงานคุณสริยพรสำเภาครับให้การสนับสนุน ส่วนน้ำเงินนี้ก็มี ช่างนินครับทีมงานเสียศักดา ทีมงานครูราชันเพชรแจ่มครับ เอาดีครับยกแรกครับ วันนี้เราใช้ปีสดจากท่านผู้ใหญ่เสงี่ยมครับหมดยกที่1ครับ
สามยกนะคะ โหมดต้นกล้าของเราคู่ต่อไปก็มานั่งรอแล้วนะคะหากว่าทุนการศึกษาลงตัวกันที่เท่าไหร่เจ้าหน้าที่ของเราบอกด้วยนะคะคู่ต่อไปนี่เป็นหน้าที่ของทองดีสิทธิเจฝนนะคะเซอร์กับเพชรสงวน พิงพระเครื่อง ส่วนคู่สามก็ลำน้ำมนต์หยกเพชรนะคะ ทองดีกับเพชรสงวนไปกับ 6,000 นะคะคู่ต่อไป ขอบคุณด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายทุนการศึกษา เราจะใช้คำว่าทุนการศึกษานะคะพี่น้องเพราะว่าวันนี้มีการถ่ายทอดสดด้วย
เพชรสงวนรับทุนคืนเพชรสงวนรับทุนคืน เพราะว่าเพชรสงวนนี่มา 9,500 ทางทีมงานสู้ 3,000 ก็ลงตัว 6,000 ครับรับส่วนเกิน
รับส่วนต่างทุนการศึกษาคืนนะครับไปกลับที่ 6,000 นะครับคู่ต่อไป สำหรับคู่มวยในการถ่ายทอดก็รับไปกรอกประวัติด้วยนะครับ มาค่ะตามกันต่อคู่แรก ยกที่2ว่ากันที่3ยกแดงนี่เบียร์สดน้ำเงินไมเคิลเชิญยก2
ดูครับยก2ครับนี่คู่นี้3ยกครับ นี่ครับ ยก2ครับ ยกที่2ครับ โอ้ยเอาดูครับ แม่เบียร์สดแดงน้ำเงินนี่ทางด้านของไอ้เจ้าไมเคิลครับ แป๊บเดียวนี่แฟนมวยเริ่มหนาตาเลยครับ โอ้ย เอามาทะเลาะครับเบียร์สดไมเคิลตั้งรับ ก็มีศอกครับไมเคิล โอ้ยนี่ครับมาเอาไปสนครับเบียร์สด ของ โอ้คู่นี้ถูกคู่นะ นี่ถือว่าเป็นเยาวชนต้นกล้าที่ อนาคตอาจจะไปไกลเลยครับดูครับเอา
รุ่นนี้สร้างประสบการณ์ หาประสบการณ์สร้างกระดูก รุ่นนี้ คู่แรกคู่เปิดหัวนะคะ ว่ากันที่3ยกครับ แดงนี่เบียร์สดน้ำเงินไมเคิล
ดูจะไล่จนหรือเปล่าครับเบียร์สดวันนี้ไมเคิลมีลูกถีบครับโอ้อ้าวนี่ครับ แก
ยกที่สองครับแหม เบียร์นินทีมงานวันดีเกษตรนะ น้ำเงินก็ ช่างนินการช่าง พักก่อนนะคะเหลืออีกหนึ่งยกนะคะ คู่ต่อไปลงตัวกันละทุนการศึกษาคู่ต่อไปคู่ที่สอง 6,000 บาทหลังจากนั้นคู่สาม
ครับ
ลำน้ำมนต์กับหยกเพชรนะคะคู่สาม
ครับ คู่สี่จะเป็นเพชรฉายกับยอดยาหยีครับคุณจอยครับ แล้วก็จะไปที่เขียวมรกตกับเพชรตาคม เต็งหนึ่งแท่นเพชรครับแล้วก็ไปดูมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ตามนี้ก่อนนะครับ
รับทราบตามนั้นนะคะไล่เรียงตามใบรายการนะคะตอนนี้คู่มวยของเรามาพร้อมแล้ว ไล่เรียงตามใบรายการเลยทั้ง6คู่นะคะ
ครับ
หมดต้นกล้าหมดก่อนเวลา
ครับ
คู่มวยถ่ายทอด
มวยถ่ายทอดเนี่ยให้ติดต่อรับใบกรอกประวัติที่ อาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์พนิษฐ์ยิ่งยงนะครับ ทีมผู้ประชาสัมพันธ์วันนี้ก็ มอบให้เป็นอาจารย์ใหญ่ของทีมผู้บรรยายเลยครับ ยกสุดท้ายครับแดงเบียร์สดน้ำเงินเนี่ยไมเคิลครับคู่ต่อไปลงตัวที่ 6,000 นะครับ ทางด้านของ ทองดีกับเพชรสงวนนะครับ ยกสุดท้ายครับ อ้าวเบียร์สดเบียร์สดอ้าวเต้นเต้นเต้นโอ้ ไม่เอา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  ยกสุดท้ายครับ3 ยกครับ ทางยกสุดท้ายครับมวยเล็กๆครับ
สุดท้ายนะคะโหมดเล็กๆโหมดต้นกล้าเอกในอนาคต อาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกลค่ะบนเวที
อ้าว เบียร์สดเบียร์สดแดง ทีมงานสั่งโบกครับเบียร์สดครับ ไมเคิลยังชกทรงเดิมครับตั้งรับจังหวะ2ครับ บรรยากาศ คึกคักนะครับ สองอรรถรสครับ ฝั่งนู้นก็มีพระเอกแมนจักรพันธ์ครับ ฝั่งนี้ก็มีประเภท มวยไทยครับมรดกไทยมรดกโลกครับ ยกสุดท้ายของ คู่เปิดหัวคู่แรกครับ เอาโอ้โห เบียร์สด วันดีเกษตรครับแดงน้ำเงิน ไมเคิลชอนินการช่างครับ ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายครับ โอ้โหได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นได้ปิดครับคู่แรกครับ
โหมดต้นกล้าโหมดต้นกล้าคู่แรกคู่เปิดหัว
โอ้บรรยากาศ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับแต่ว่าคู่แรกนี่ เหงื่อซึมเลยครับ ที่ เทคนิคขอเสียงไมค์สีฟ้าเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม ขอเสียงไมค์สีฟ้าอีกหน่อยได้ไหมไมค์สีฟ้า
ให้มันเท่าๆกันนะครับขอบคุณฝ่ายเทคนิคของเราด้วยวันนี้
ครับ
เวทีมวยพันดักรัตนบุรีนะคะ
ขอบคุณท่านผู้จัดการสำนึกครับขอบคุณเสียจุ๋มครับให้เพิ่มนะไม่ได้ใช่ให้ลดนะ <laughs> เพิ่มต้องเพิ่ม ยกสุดท้ายเดี๋ยวรอ ผลการให้คะแนนจากกรรมการด้านล่างครับ
เราผลยังเป็นทางการนะคะ ต้อนรับแฟนหมัดแฟนมวยท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะคะ โอ้วันนี้มวยปะทะหมอรำรายการมหากุศลค่ะชูมือ
นักมวยอย่าเพิ่งลงครับนักมวยอย่าเพิ่งลง มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่